เทคนิคการออกไอเทมของคิกซิกคิกซิกเนี่ยเป็นโรมมิ่งที่โถมได้เก่งมาก เพราะว่าหายตัวได้นะครับ ยิ่งเจอฮีโร่ที่โจมตีโดยการใช้สกิลล็อกเป้าเนี่ย จะล็อกเป้าคิกซิกไม่ได้นะ แล้วยิ่งเจอฮีโร่ขาตายเนี่ย บอกเลยว่าเล่นสนุกมากนะครับ โถมกันมันเลยทีเดียว combo กับ mage ได้หลายตัวนะ ลดเกราะโคตรแรง จากฮีโร่ถึกๆเนี่ยบางไปเลยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้การออกไอเทมที่ผิดทางนะ บางทีก็ใช้ตาม top เซิร์ฟนะครับ แล้วก็ไม่ได้เซตไอเทมเลย ผมแนะนำให้ออกตามสถานการณ์เกมนะครับ เพราะว่า patch นี้เนี่ยโรมมิ่งหาเงินยากนะ ใช้ไอเทมผิดไปชิ้นนึงเนี่ยถึงกับทำเกมพลิกได้เลยนะ ก่อนไปดูว่าคิกซิกมันใช้ไอเทมอะไรได้บ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เกมนี้ก็อยู่กับพี่บอมคนป่าแล้วก็น้องซินดี้เก้าเก้าเก้านะครับ แล้วก็มีน้องอิงฟ้าเล่นเตี่ยวเซียนนะ ก็เป็นเกมที่ไปแจมกับเพจพี่บอมนะครับ คนดูเนี่ยชอบเห็นผมเล่นกับพี่บอมบ่อยๆนะ ก็จัดให้เลยนะครับ rune ไอเทมพลังแฝงก็ตามนี้เลยคิกซิกผมเล่นอยู่ rune เดียวนะ ย้ำเลยว่า rune เดียว ก็ rune tank ทั่วไปเลยนะครับ แค่ผมเปลี่ยน protect เป็นสปิริตนะครับ เพราะว่าเน้นวิ่งเร็วหน่อยนะ วัยรุ่นใจร้อนครับ ผมแบบชอบโถมเร็วโดยที่ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ตั้งตัวอะไรงี้ เกมนี้ผมเล่น skin ที่เห็นง่ายที่สุดแล้วนะ ก็สาระเรื่อง skin ไปก่อนแล้วกัน skin ที่มองยากที่สุดของคิกซิกเนี่ย เท่าที่เล่นเองแล้วก็โดนฝั่งตรงข้าม set fight นะ แบบแทบมองไม่เห็นตัวเลยอะ่ะ ก็เป็น skin โฮคาเงะนะครับ ก็คือผ้าคลุมสีส้มนั่นเอง มองด้านหลังมันก็จะคล้ายๆกับผ้าคลุมนารูโตะนะ ก็คิกซิก skin นี้แหละ ที่มองยากมาก ลองมาก็ไม่ใส่ skin นะครับ ทีนี้โฟกัสการเดินเกมไปพร้อมกับฟังอธิบายไอเทมนะ ไอเทมของคิกซิกเนี่ยมันจะมีชิ้นแรกที่ส่วนใหญ่นิยมออกกันเลยก็คือชิ้นแรกเนี่ยเป็น Amulet นะครับ ไม่ก็เป็น Aegis มีเหตุผลที่เลือกใช้อยู่นะ Aegis เนี่ยได้ลด cooldown แล้วก็เกราะนะครับ เหมาะกับเกมที่ทีมเราเนี่ยไม่ได้เกมนำมากนะครับ ก็ Aegis เนี่ยเป็นไอเทมที่รับตีนได้นะ เพราะว่ามันจะได้ Knight's Plate มาต้นเกมนะครับ ก็เป็นไอเทมชิ้นแรกที่เรียกได้ว่าเป็นไอเทมของกันนะ ส่วน Amulet เนี่ยข้อดีมันก็คือมีลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ได้เลือดมานะ สองพัน แต่ว่ามันไม่มีเกราะนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องพิจารณาเลย อย่างแรกแหละมันรับกายภาพได้ไม่เยอะนะครับ ถ้า carry ฝั่งเขารวยเนี่ย แนะนำให้ไม่ออกนะ แต่ถ้า carry ฝั่งเขาจน แล้วเราคิดว่าเราได้ reset แน่ๆ รอด fight แน่ๆ คุ้มครับ คุ้มมาก ช็อตนี้ก็ flick ดักไปนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับข้อมูลเลยนะ เทวนัทยังไม่ flicker เนี่ย รู้ได้เลยว่าเขาต้อง flick หลบเรานะครับ แล้วก็ flick ดักเลย ง่ายๆเลย Amulet เนี่ยเป็นไอเทมที่ roam ออกต้นเกมเนี่ยจะค่อนข้างบางนะ ถ้าเกมตามเกินไปหรือว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้นเกมแรงให้ออกไอเทมมารับฮีโร่ตัวนั้นก่อนนะครับ ยิ่งเราเป็นโรมมิ่งเนี่ยมันยิ่งจำเป็นมากๆเลยเพราะว่ามันหาเงินยากนะ roam patch นี้เจอแวนอย่างเงี้ยไปออก Amulet มันก็รับไม่ได้ครับยังไงก็รับไม่ไหว จริงแหละมันอาจจะรับไหวแต่อย่าลืมว่าทีมมันเล่นกันห้าคนนะมันรับแวนไหวก็จริงแต่ถ้า mage ฝั่งเขาเป็นคิกซี่อะยกโดนทีนี่ Amulet มึงไม่ได้ใช้แน่ๆสุดท้ายก็ได้ไปรีเลือดที่บ่อครับ แล้วประเด็นคือเงิน สองพัน ออกมาเพื่อเจอเวทสองตัวขึ้นไปเช่น carry เขาเป็นอีลินหรือว่าป่าเขาเป็นคีล่าเพนอย่างนี้ต้องทอยชิ้นแรกแน่ๆครับ ถึงจะรับไหว แต่ถ้าทีมเราโถมมากๆ หรือว่าฝั่งเขาเนี่ยไม่ค่อยมีเงินไม่ได้เกิดเลย สกอร์ต่างกันเยอะ เงินห่างกัน ห้าพัน ขึ้นไปอย่างเงี้ย Amulet มาเลยครับ ชิ้นแรก เขาไม่มี damage จบเราแล้วก็รีเลือดเล่นเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ทีนี้มาถึงรองเท้าสองคู่ของคิกซิกนะ patch นี้เนี่ยจะเห็น top เซิร์ฟใช้กันหลายคนนะครับ ชอบออกตามกันเหลือเกิน เกมนี้ผมก็ออกนะ เพราะว่าผมเล่นคิกซิกได้ ค่อนข้างช่ำชองละ รู้แล้วว่าเกมไหนมันออกได้ไม่ได้ เกมนี้เนี่ย ซี ซี มันแน่น เราก็เลยต้องการรองเท้ากัน ซี ซี อยู่ อย่างที่สอง เมจกับ carry เขาเนี่ยขาตาย ฉะนั้นถ้ามีรองเท้าวิ่งเร็วเนี่ย มันก็จะเข้า fight ได้เร็วขึ้น แล้วพี่บอมเล่นนาคอสด้วย คือมันรู้จงรู้ใจกันอยู่แล้วครับ เทวนาเนี่ยเจอผีหลอกทั้งเกมแน่นอน ขยายความเรื่อง carry ขาตายก่อนนะ บางคนเนี่ยถามในคอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับ บางคนไม่รู้จริงๆนะ carry ขาตายก็คือ carry ที่ไม่มี skill หนีนะครับ มีแค่ flicker ก็คือวิ่งดุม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 เลยอะเทวนาแวนอย่างเงี้ย ฮีโร่พวกนี้เนี่ย damage จะค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าต้องอาศัย roam ที่คอยกันดีระดับหนึ่งเลย คือถ้ามี roam ไม่ช่ำหรือว่า roam คัดตัวสำคัญไม่เป็นเนี่ย ตายยับแน่นอนครับ กลับมาเรื่องของ Aegis ก่อน Aegis ให้ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันเหมาะกับคิกซิกยังไงรู้ไหมครับทำไมคิกซิกชอบออก Aegis Aegis เนี่ยแสดงผลใกล้นะ จะไม่เหมือน Shield of Loss นะครับ ที่ฮีโร่ตัวไหนที่โจมตีใส่เราเนี่ย ไม่ว่าจะระยะใกล้หรือไกลก็จะโดนผลของ Aegis นะ ก็คือลดความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วโจมตี แต่ว่า Aegis เนี่ยมันจะส่งผลให้ฮีโร่รอบตัวครับ แล้วคิกซิกเนี่ยมันต้องเอาตัวไปแนบอยู่แล้วนะ มันก็เลยเหมาะกับ Aegis มากๆนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยมาดูเรื่องของการเดินเกมกันก่อนเลย หรือบอกไปนะไอเทมหลังจากนั้นเนี่ยก็ตามรูปเกมเลยนะครับ เกาะสะท้อน ไกอาทอย อะไรก็แล้วแต่ที่เราเจอ เจอเวทหนักก็ทอย เจอไม่หนักมากก็ไกอานะครับ แล้วก็ไกอาเนี่ยยิ่งได้ต้นเกมก็ยิ่งแกร่งนะ แต่ว่าออกตอน late game เนี่ยเริ่มไม่คุ้มละ late เกินไปก็เป็นทอยดีกว่า จังหวะนี้รอ skill นะครับ skill สองเนี่ยกดช้าๆนะ อันนี้เทคนิคเลย บางคนชอบกดหนึ่งกับสองพร้อมกันนะครับ ก่อนเข้า fight skill สองเนี่ยให้ใช้ตอนที่ใกล้เข้าถึงฮีโร่ศัตรูแล้วนะ มันจะรวบได้ชัวร์หมองเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เกมยังนำแล้วก็รับ damage ได้อยู่นะครับ ตอนนี้เรา team fight ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ kill ไปสอง assist เจ็ดนะครับ เป็นเก้าตัวพอดี ก็มาพาพี่บอมฟาร์มนะ อันนี้เทคนิคการเล่นกับสตรีมเมอร์นะครับ บอก trick นิดนึงใครที่เล่น roam เนี่ย ง่ายๆนะ trick ง่ายๆเลยถ้าสตรีมเมอร์เล่นป่าเนี่ย เขาจบเลนไหนเราไปรอฝั่งนั้นครับ เช่นเขาจบล่างเราไปรอเลยล่าง รอเล่นกับเขาเลย เพราะไม่รู้ว่าคนดูที่เข้ามาเนี่ยจะแบกหรือไม่แบกนะ แต่ว่าสตรีมเมอร์ที่เราไปเล่นด้วยเนี่ยเขาแบกแน่ๆนะครับ อันนี้เลนบนเป็นน้องซินนะ ผมก็เลยสองจิตสองใจนะครับ แต่ว่าเทวนาลึกขนาดนี้ต้องเล่นกับน้องซินแล้วแหละ ได้ flicker ด้วยนะครับ fight นี้คุ้มนะ เอาเทนได้ด้วยนะครับ หลายคนงงว่าทำไมมันยิงเทนแรงจังนะ คิกซิกเนี่ยจะลดเกราะฮีโร่ศัตรูนะครับทำให้ ฮีโร่ที่เกราะหนาเนี่ยเกราะจะลดลงนะ หรือว่าฮีโร่ที่ไม่มีเกราะอยู่แล้วเนี่ยติดลบเลยนะครับ จังหวะนี้เราก็ให้ carry มาล่อนะ mage ไม่เนียนละ อันนี้ ให้ carry ล่อให้นะครับ อย่างนี้รอดยากครับไบร์ท ทีมเราโคตรเถื่อนเลยนะ แล้วล้อปิดหลังนะครับ แล้ว carry กับ mage เขาลึกจัดเลย ช็อตนี้เสียดายนะ น่ารวบมากเลย ถ้ารวบเนี่ยอาจจะแลกได้นะครับ แต่ว่าพี่บอมถอยออกมาแล้วก็ไม่เสี่ยงดีกว่านะ ตอนนี้เราก็เคลียร์กลางก่อนนะครับ ตอนนี้เกมนำนะ Armlet ออกได้ครับ reset เล่นเรื่อยๆแล้วก็ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะ ก็อย่าลืม trick การเข้า fight นะครับ กด skill หนึ่งเนี่ยวิ่งเข้าไปใกล้ๆก่อน ค่อยกด skill สอง และจังหวะนี้น้องซินยืน solo queue carry เขาในป้อมนะ รอพี่บอมมากด wind walk แล้วรวบหลังเลยครับ ไม่ได้ขยับเลยครับไบร์ท รอ skill นะ พี่บอมยังดึงให้อยู่นะครับ อย่างนี้รอดยากครับเรียวมะ โดนลดก่อไปขนาดนี้ เราได้วีล่าด้วยนะ อ่าแล้วเรารอดด้วย อันนี้นี่กบผิวนะเนี่ย โอ้โห พี่บอมก็ไม่ตายด้วย เฟี้ยวจัดไฟนี้ ตี object ต่อเลยครับ ได้ Amulet มาแล้วนะ ตอนนี้ บอกเลยว่ากดดันได้ยาวๆนะครับ Amulet มาในนาทีที่แปดนะ รอรับ mage นะครับ รอจังหวะวิ่งปี่หายตัวเข้าไปนะ ตรงนี้อยาก flick ร่วมมากเลย ได้สองเลยเนี่ย แต่ว่า mage ไม่ได้อยู่ในระยะนะครับ ถ้าน้องอิงฟ้าอยู่ในระยะเดียวกับผมเนี่ย บอกเลยว่า flicker เข้าไปแน่นอน โหแล้วช็อตนี้เถื่อนจัดนะ ยิงตายคาป้อมเลย เท่ากับว่าตอนนี้เขาไม่มี roam แล้วนะ มาครับ หายตัว โฟกัส carry นะ ได้ flicker มานะครับ ตอนนี้เรายังมีล้างอยู่นะ เดี๋ยวรอเข้าอีกรอบนะครับ ตอนนี้ mage เรา mana ไม่มีนะ น่าจะไม่ได้ครบ combo นะครับ เล่นล่างดีกว่า โหแล้วเรียวมาโคตรแรง ตรงนี้ต้องถอยครับ จังหวะนี้แกล้งน้องอิงฟ้าเล่นนะ เห็นไหมครับว่า mage เราเนี่ยต้องการ mana นะครับ ล้านเลยช็อตนี้นี่น้องอิงฟ้ากำหมัดละ รอดูว่าจะพิมพ์อะไรมานะครับ ตอนนี้ mage เรางอนไปละ เท่ากับว่าตอนนี้มีเรากับพี่บอมนะสองต่อห้าครับ มาแล้วรวบ carry กับ mage ได้นะ mage กับ carry เขาล่วงไปเหลือเลียวมาเทนแล้วก็ไบนะครับ ตอนนี้ยังดึงเชิงอยู่ พี่บอมยังเล่นอยู่ แล้วเหลือไอเทมล้างยังไม่ได้ใช้ พอกดใช้ก็ไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้ยังเหลือพี่บอมกับยีน่า และเป็น quad kill นะครับ จังหวะนี้ใน stream พี่บอมบอกหายไปไหนตัวหนึ่ง ตัวแรกไง ตัวแรกผมเอาไปนะ เดี๋ยวเรามาดู fight สุดท้ายกันนะ ตอนนี้เรายังไม่มี flicker นะครับ รอ wave เข้านะตอนนี้ สกอร์ค่อนข้างสวยนะ assist ไป สิบเก้า ตัวละ เฉลี่ยนาทีละ สอง ตัวเลยนะเนี่ย จังหวะที่ creep เข้าป้อมพอดีนะครับ มา ulti skill หนึ่ง skill สอง flicker รวบครับ โอ้โห แล้วรวบโดน สาม ตัวเลยนะ ถ้าเทวนัทไม่ flicker เนี่ยได้เทวนัทด้วยนะครับ แล้ว fight เดียวปิดเกมเลยครับ เกมนี้ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการออกไอเทมคลิกซิกแล้วก็การเข้า fight การ set fight นะ เอ็ม วี พี ก็เป็นพี่บอมนะครับ คิว สี่ assist ยี่สิบสาม ตัวเลยนะเกมนี้ รับ damage ไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ team fight เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับการเดินเกมของคลิกซิกนะ คลิปนี้ก็อ่านแน่ในเรื่องของการใช้ไอเทม การเข้า fight การ set fight นะครับ เล่นคลิกซิกเนี่ยอย่างแรกเลยต้องมี mage ที่ combo กับคลิกซิกได้นะครับ แล้วก็ไม่เจอฮีโร่แก้ทางจนเกินไปนะ เหมาะกับเกมที่เจอ carry ขาตายนะครับ เจอเทวนะเจอแวนนะ หรือว่าเจอฮีโร่ที่วิบวับไม่เก่งมากนะครับ คลิกซิกเนี่ยเหมาะมากเลย แล้วก็ในการเข้า fight เนี่ยต้องตัดสินใจดีๆนะ บางทีเข้าแล้วเพื่อนไม่ตามก็ fail ครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ